ต้องเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องเมียนมานั่นเองนะคะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสามหมื่นกว่าคนเข้าไปแล้ว และกำลังจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการระดมกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเพื่อที่จะไปควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้มีรายงานว่าตำรวจเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วนับร้อยเลยค่ะ รายงานจากตำรวจในนครย่างกุ้งของเมียนมานะคะเปิดเผยว่าได้มีการตรวจหาเชื้อจากตำรวจหน่วยพิเศษมากกว่า สี่ร้อยสิบ นายที่ถูกส่งมาอบรมเพื่อรักษาความปลอดภัยในระหว่างการจัดการเลือกตั้งในนครย่างกุ้งแล้วก็พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศนะคะที่การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ปรากฏว่าในจำนวนที่ส่งมาอบรมเนี่ย สี่ร้อย กว่านายเนี่ยติดเชื้อไปแล้ว แปดสิบหก คนค่ะโดยตำรวจที่ติดเชื้อทั้งหมดถูกส่งตัวไปยังศูนย์รักษาโควิด สิบเก้า ในภูมิภาคและหากใครที่สัมผัสใกล้ชิดกับตำรวจที่ติดเชื้อเหล่านี้ก็จะต้องถูกกักตัวในบ้านของตนด้วยนะคะโดยในเมืองย่างกุ้งจะมีหน่วยเลือกตั้งราวๆ ห้าพันเจ็ดร้อย หน่วยและต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะขณะที่เมืองมันดาเลนะคะก็เปลี่ยนศูนย์กีฬาให้กลายเป็นศูนย์กักตัวผู้ต้องสงสัยติดโควิด สิบเก้า สามารถรองรับได้ราวๆ สองร้อย คนค่ะโดยเขาก็จะรองรับทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้วแล้วก็ผู้ที่ต้องสงสัยนะคะแต่ว่าผลยังตรวจเป็นลบอยู่หลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อในมันดาเลเองก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันรัฐบาลท้องถิ่นประกาศให้ความช่วยเหลือทั้งหมดที่จำเป็นค่ะไม่ว่าจะเป็นยาอุปกรณ์ป้องกันมุ้งกันยุงหมอนแล้วก็เตียงด้วยโดยอูซอมินมองนะคะเจ้าหน้าที่ของของเมืองเนี่ยบอกว่ามันดาเลได้เตรียมความพร้อมสำหรับทุกกรณีแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชาชนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยซึ่งปัจจุบันเมียนมาเองพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมากกว่า สามหมื่นสี่ร้อย คนและเสียชีวิตเกือบเกือบเจ็ดร้อย คนแล้วล่ะค่ะ
สามหมื่นสี่ร้อย คนนี้ก็คือสูงสุดเป็นอันดับสี่ของอาเซียนนะคะในแง่ของจำนวนผู้ติดเชื้อส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตมากเป็นอันดับสามของอาเซียนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ